อย
สวัสดีครับผมฟิวผดุงชัยมวยไทยยิม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ผดุงชัยครับ
ไปอยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลก
ค่ายอยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นกู้ป้องซ้อมบ้าง
ก็พวกเพชรรุ่งโรจน์โกโก้
ครับเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้ฟิวอายุเท่าไหร่แล้ว
16 จะ 17แล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
51 52
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ฟิวต้องมาเจอสุกหน้าเคยต่อยเขาไหมเนี่ย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอสุกหน้านะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์
มีอะไรจะแก้ไขวุฒิคู่ไปดีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่อง 7
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรสิงห์คอน
เปย์มั้ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
107
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็เวท107เข้าชั่งน้ำหนักยัง
เข้า
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดห้า
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟต์นี้
3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 ไป
คนจังหวัด
สุโขทัย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอให้ชาวสุโขทัยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
พร้อมมาชนะกับค่ายนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยช่อง 5ขอให้โชคดีนะครับ